บททดสอบนี้เรามีสถานการณ์ให้เด็กๆนั้นได้ตัดสินใจในการแยกแยะเพศของคนครับโดยเรามีตัวทดสอบเป็นผู้ชายผมยาว <laughs> ผู้หญิงผมสั้น <laughs> สองคนนี้จะทำให้เด็กสับสนหรือไม่ไปชมกัน
วันนี้ครูอุ๋มพาน้องครูอุ๋มมาด้วยไปเรียกน้องครูอุ๋มมาเล่นสนามด้วยได้ปะนะ น้องครูอุ๋มสวยมากเลย เรียกให้ครูอุ๋มหน่อยเขานั่งอยู่ตรงโต๊ะม้าหินอ่อนใส่เสื้อสีเทาบอกว่า พี่คะพี่เป็นน้องครูอุ๋มหรือเปล่าคะครูอุ๋มเรียกให้ไปห้องธุรการค่ะนะคะ
มาแล้วครับได้รับคำสั่งจากครูอุ๋มครับให้มาตามน้องสาวครับ อ่ะดันกันไปดันกันมาครับ
ผมบอกว่าไปถามคนสองคนไปเร็วไม่ต้องอายก่อนหลังเขามา
อันนี้ผมสั้น
ว่าไงครับลูก
นั่นครับ
ครูถึงเรียกไปห้องธุรการ
ผิดแล้วครับ
ครูอุ่มเรียก เรียกเรียกพี่เหรอ
เรียกผู้หญิง
นั่นพี่ผู้หญิงครับชัดเจนครับว่าเด็กเลือกคนคนนี้ครับ
พี่เป็นผู้ชายนะ
งงครับผู้ชายใช่แน่หรืองงครับ
ทำไมทำไมถึงคิดว่าพี่เป็นผู้หญิงอะ
ก็พี่ผมยาวนี่
เรียบร้อยครับโอ้โหผมยาวซะขนาดนี้เด็กก็คิดว่าผู้หญิงสิครับ มาดูคนต่อไปครับ มาคนเดียวครับเดินดิ่งมาเลยครับ
สาวผู้หญิงคะ
จะจะอุ้ย ผิดคน <laughs> งงครับนี่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ยถอยไปตั้งหลักครับคนนี้ <laughs> ตัวอะไรเนี่ย <laughs> มีวนครับ วนก่อนครับวนหนึ่งรอบครับแล้วก็กลับมาอีกครั้งครับ ปั๊บสองครับสองดูครับ
ผมเรียกไปรอที่ห้องธุรการ
นั่นครับคุณผู้ชมยังยืนยันว่าน่าจะเป็นคนคนนี้ครับผมยาวสักขนาดนี้ต้องเป็นผู้หญิงนะสิ จะเป็นไงต่อครับเนี่ย
ใครคะ น้องสาวผู้อื่นค่ะ
นั่นครับโอ้โหเราเลยต้องเฉลยครับว่านี่คือน้องสาวครูอุ๋มครับโอ้โหสงสารเด็กครับพาไปซะพาไปหาครูอุ๋ม แม่คู่นี้ชายหญิงครับ เอาผลักเพื่อน นั่น มาแล้วครับ
อะไรลูก
มาถูกที่แล้วครับ
เรียกพี่อะครับ หาใครอะลูกหาใคร พี่สาวพี่เป็นผู้ชายนะ
<laughs> เขินครับผิดตัวครับเขินเขินแล้วทำไงไปหาอีกคนสิลูกไปอีกคนนึงไงข้างๆเอาทำอะไรโอ้โหเล่นงั้นครับแก้เขินครับ <laughs> ออกกำลังกายโชว์ซะเลยไปดีกว่า <laughs> ผิดตัวโอ้ยเขินจัง คราวนี้ครับเราจะเป็นผู้ชายผมยาวผู้หญิงผมยาวครับดูซิว่าเด็กจะหาถูกไหมว่าใครเป็นน้องสาวครูอุ๋ม มาแล้วครับคู่นี้ครับ นั่นแน่ นั่นแน่ช่วยกันส่องครับคุณผู้ชมสังเกตดีๆครับ นั่น ช่วยกันมองครับ คนนี้ไม่ใช่มาอีกคนนึงครับ นี่ครับน้องผู้หญิงชี้เลยครับ confirm เธอคนนี้ผู้หญิงชัวร์ คนนี้ชัวร์คนนี้ชัวร์ครับนี่ ชะโง่ครับ <laughs> แน่มีมีเนียนส่องครับ นี่ครับ สุดท้ายพูดคุยกันเรียบร้อยนั่นแน่ถูกครับแม่แม่คนนี้มองไม่พลาดครับเก่งจริงๆ มาดูต่อไปครับสุดท้ายครับเป็นผู้ชายผมสั้นผู้หญิงผมสั้นครับ
แต่วันนี้ครูอุ๋มพาพี่ผู้ชายมาด้วยไปตามพี่ผู้ชายมาช่วยครูอุ๋มยกก่อนพี่ผู้ชายครูอุ๋มยืนนั่งอยู่ตรงไม้หินอ่อน
อ่าเปลี่ยนโจทย์ครับให้มาหาพี่ผู้ชายครับ
พี่ครับให้ผมให้ไปช่วยยกนมหน่อย
เรียบร้อยครับ
หนึ่ง
ผิดตัวครับ
ห้าใครอ่ะ ห้าใครอ่ะ
นั่นแน่มีการบอกว่าหน้าเหมือนผู้ชายด้วยครับ
พี่ครับมี
ครับ
ครูเขาบอกว่าช่วยไปยกนมหน่อยครับ
ครูอะไรครับ
ครูอุ๋ม
ครูอุ๋มเหรอครูอุ๋มให้มาตามพี่ใช่ป่ะ
ครับ
โอเคโอเคพี่ไปไปไป
หน้าเหมือนผู้ชายเลยหน้าเหมือนผู้ชายเลย
<laughs> ยังติดใจ ยังติดใจครับ <laughs> หันไปอีกทีหน้าเหมือนผู้ชายเลยอ่ะ สรุปเรื่องนี้นะครับอยากรู้จริงๆว่าสิ่งใดครับที่จะทำให้เด็กสามารถแยกแยะเพศได้ครับ